สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะพบกันประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะนี่ก็มาเดินทางกันมาทำนายถึงราศีสุดท้ายแล้วนะคะก็พบกับท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์ทิตารีไทวีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมุกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ชาวราศีมีนนะคะจะอุปนิสัยเนี่ยก็เป็นคนลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วแต่ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนคิดมากนะคะมีอารมณ์ศิลปะศิลปินชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบคนจุกจิกนี่คือชาวราศีมีนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำนายดวงชะตาในเดือนแห่งความรักให้กับชาวราศีมีนกันนะคะชาวราศีมีนเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15มีนาคมถึง12เมษายนค่ะก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะชาวราศีมีนเนี่ยช่วงนี้เรานำ
จริง
อาชีพทำอะไรแล้วปังอยากจะมีอาชีพเสริมไอเดียใหม่ๆเริ่มงานใหม่หรือจะทำอะไรดีเรามาแนะนำให้กับเสริมมงคลนะคะก็คือช่วงนี้ชาวราศีมีนทำเกี่ยวกับพวกครีมนะคะของสวยงามก็จะดีนะคะในปีนี้นะคะเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองนะคะในปีของพ.ศ. 2022 นี้นะคะก็มีโอกาสก็ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าขายครีมเป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าให้อาจารย์เจาะลึกกับการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะอาจารย์ทิตรีได้เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูกันเลยค่ะไพ่การงานนะคะเราได้ไพ่
โชคลาภ
Knight of Wands นะคะอัศวินถือไม้เท้านะคะพร้อมที่จะต่อสู้ฮะเห็นม้าไหมคะผจญไปข้างหน้าพร้อมที่จะต่อสู้ไปข้างหน้าในเรื่องของงานอย่างไม่หวาดหวั่นนะคะมีความตั้งอกตั้งใจมีความเอาจริงเอาจังนะคะคุณต้องก้าวไปข้างหน้าคุณยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนแต่มันแลกมาด้วยความเหนื่อยนะคะแลกมาด้วยการฟันฝ่าแลกมาด้วยการต่อสู้แลกมาด้วยการ หลายๆอย่างที่คุณคิดนะคะมันจะนำพาให้การงานของคุณนี้เนี่ย สำเร็จได้แล้วก็ นำความสำเร็จมาให้คุณนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้ไพ่5ไม้เท้านะคะบอกว่าการเงินมันยังมีความ ขัดแย้งยังมีความเป็นอุปสรรคให้กับตัวคุณอยู่
ค่ะ
นะคุณยังต้องต่อสู้กับความขัดแย้งต่อสู้กับด้านของการเงินที่มันหนักหนาสาหัสต่อไปยังต้องออกแรงยังต้องหาตัวช่วยอีกมากมายนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของความรักนะคะ
ของความรัก
ชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยความรักของคุณก็หลั่นล้าได้นะคะ
ค่ะ
คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีความสุขสมหวังนะคะ มีความชื่นมื่นในเรื่องของอารมณ์รักนะคะในเรื่องของความสุขความ
ค่ะ
เสน่หาความรื่นเริงอะไรต่างๆส่วนคนที่ไร้คู่เนี่ยนะคะมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้มิตรภาพหรือมีโอกาสที่จะมีคนแนะนำคนรักหรือคนรู้จักให้กับคุณได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะต้องบอกว่าคุณนอยกับตัวเองอะค่ะ
สุขภาพค่ะ
คุณนอยกับตัวเองคุณซีเรียสกับตัวเองนะคะเพราะคุณคิดอยู่เสมอว่า
ค่ะ
ในใจของคุณนั้นมันมีความขัดแย้งตลอดนะคะ อะไรที่คุณได้มาคุณก็ยังไม่พอใจ อะไรที่คุณเลือกคุณก็ไม่ได้ มันก็เลยสรุปก็คือสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาพอมันไม่ได้มาปั๊บมันก็เลยทำให้คุณนอยกับตัวเอง
อืม ค่ะ
ซีเรียส ส่งผลให้สุขภาพจิตของคุณค่อนข้างย่ำแย่
อืม
นะคะคุณต้องแก้ปัญหานะคะคุณจะต้องปล่อยวางภาพนี้ออกมาเนี่ยคุณจะต้องรู้จักปล่อยวางอย่าซีเรียสมากอย่าคิดมากอย่าเครียดมากอย่านอยกับตัวเองมากรวมทั้งคนรอบข้างด้วยนะที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่แก้คุณก็จะมีความรู้สึกตกอยู่ในภาวะ
อืม
แบบนี้ตลอดคุณจะเครียดและส่งผลให้สุขภาพร่างกายของคุณเสียไปด้วยนะคะอันนี้อาจารย์ทิตาลีให้ข้อแนะนำไว้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ Ace of Wands ค่ะโชคลาภมาจาก
ค่ะ
งานที่คุณมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะโชคลาภมาจากตรงนั้นโชคลาภไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคโชคลาภไม่ได้มาจากการเสี่ยงทายแต่โชคลาภมาจากงานที่คุณทำ
อืม ค่ะ อืม
งานที่คุณมีความคิดริเริ่มต้นงานใหม่ๆของคุณ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะอาจารย์ทิตาลีฟันธงค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะมาสรุปให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์ของเรานะคะชาวราศีมีนเนี่ยการงานนะคะที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปว่าเราอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะการงานในช่วงของเดือนกุมภาเพราะว่าคุณอาจจะต้องสู้ต้องลุยนะคะต้องฝ่าฟันต้องไปเองแนะนำเลยนะคะชาวราศีมีนนะคะไม่ว่าการงานในช่วงเดือนนั้นนะถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้านายนะคะคุณลุยเองเลยคุณนำลูกน้องเลยต้องเป็นตัวคุณที่เข้าไปลุยเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันเหนื่อยละกว่าทุกๆเดือนที่ผ่านมานะคะแต่คุณก็จะผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินการเงินก็เหนื่อยอีกเพราะว่าโอ้โหลบกันเลยอะค่ะ เป็นของ5ไม้เท้านะคะก็เหนื่อยมาจากเรื่องของการงานแหละเพราะว่า
งานใช่ค่ะ
ไม้เท้าเป็นไพ่ของการงานนะคะ คุณก็จะการเงินคุณจะได้มาก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยใช้อุปสรรคต้องต่อสู้ต้องเจรจาไม่ใช่หมายถึงว่าไปลบตบตีกันนะคะการที่ลุยของห้าไม้เท้าเนี่ยอาจจะว่ากว่าอาจจะเจรจาได้กว่าจะตกลงได้กว่าจะลุยกว่าจะผ่านคนนี้กว่าอะไรที่มันได้ง่ายจากเรื่องของการเงินมันจะยากขึ้นนะคะและก็ในเรื่องของความรักแสดงความยินดีให้กับชาวราศีมีนด้วยนะความรักของคุณนะคะไม่ต้องคิดวิตกกังวลละ
ต้องต่อสู้ ค่ะ
คนที่มีคู่นะคะคุณจะอิ่มจนไปเฉลิมฉลองนะคะ3ถ้วยละอยากจะไปหาเพื่อนละอิ่มจากคนรักมากพอนะคะแต่ถ้าคนที่โสดก็ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปจะรู้สึกว่าจะเป็นเมษหรือคลิปแรกๆเลยนะคะว่า เลือกได้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้คุณจะมีสิทธิ์เลือกนะคะในเรื่องของความรักหรือว่ามีคนแนะนำได้มิตรใหม่
เลือกได้ <laughs>
คือเป็นเรื่องที่ดีเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะและเรื่องของสุขภาพเนี่ย4ถ้วยนะคะไม่ว่าคนจะหยิบยื่น ไปตรวจสุขภาพหน่อย หรือคุณคิดมากวิตกกังวลเฮ้ยอย่าคิดมากคุณไม่ฟังใครคุณยังมีความคิดวิตกกังวล
วิตกกังวล
ตัวเองนะคะยังมีความขัดแย้งในใจที่ท่านจะไม่พอใจไม่เอาฉันจะเครียดอยู่งี้ฉันปิดห้อง ตรงเนี้ยเราบอกเป็นแนวทางไพ่มันไม่โกหกแต่ละหมอก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วตัวเราที่รู้ดีที่สุดและแก้ปัญหาได้ที่สุดเรามาทำนะคะเพราะว่าเราท่านอาจารย์มีความชื่นชอบในเรื่องของยิปซีก็มาทำให้แฟนรายการได้ชื่นชมกันอันนี้นำไปปรับใช้กันนะคะ
ปรับใช้ค่ะ
และสุดท้ายในเรื่องของโชคลาภแสดงความยินดีนะคะไม่ว่าการงานการเงินจะสู้มาอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภ
โชคลาภ
เพราะว่าไพ่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะคะในเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะก็คุณจะได้โชคจากการทำงานแล้วก็สิ่งใหม่ที่คุณริเริ่มเนี่ยสิ่งที่คุณฝ่าฟันไป มันกลับมาประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะชาวราศีมีนก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแค่คุณคิดมากวิตกกังวลในเรื่องของตัวคุณเองมากกว่า
แน่นอนค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่พอใจมากกว่านะคะก็ยังไงเราเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะฝากด้วยนะคะห้อง VIP ของเรานะคะติดต่อมาเลยแอดไลน์มานะคะก็ เข้า <laughs> เดี๋ยวท่านอาจารย์ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรโทรมาหาแอดมินเราเดี๋ยวแอดมินเราแก้ปัญหาให้ค่ะแล้วก็แจกเลยแจกยาสีฟันนะคะเอาไว้ เดี๋ยวคอมเมนต์มายาสีฟันกับ
โกโก้ออนไมล์
โกโก้ออนไมล์ไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะท้ายรายการนี้เราก็จะแจกส่งชื่อที่อยู่คอมเมนต์มานะคะวันนี้ก็ขอบคุณแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้ามากเลยนะคะก็นี่ก็ติดตามมาเนี่ยรู้สึกจะปีถ้าทำมาด้วยส่วนตัวนะคะขึ้นปีที่3และยังไงก็ขอให้แฟนรายการนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังความรักเด่นทุกอย่างดีแก้ปัญหาได้หมดโชคดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ